โทษนะ สภาพนี้เป็นนักกีฬาเหรอขอจับนิดนึง โอ้เนื้อเหลวมากเลยเนื้อเหลวมากเลยจะตบไหวเหรอจ้า
มันจะไหวไม่ไหวอะนะก็ก็ลองแข่งกันสักดูสักหน่อยไหม
นี่พวกแกจะโกงกันเหรอวะ
แบบนี้เนี่ยนะเขาไม่ได้เรียกโกงเขาเรียกว่าพวกเราเนี่ยกำลังทำเพื่อศักดิ์ศรีของอาจารย์แล้วก็ศักดิ์ศรีของโรงเรียนพวกเราอย่าง
โอ้ยนึกว่าจะมาเชียร์ไม่ทันแล้วอะ
โอ้ แต่ดูคะแนนดิถึงมาทันก็เชียร์ไม่ขึ้นแล้วอะ
นี่อาจารย์เผ่าพัดลมเนี่ยตั้งใจจะเปิดพัดคนหรือจะเปิดพัดลูกให้มันเปลี่ยนทิศทางกันแน่
โถ่ไอ้ขี้แพ้ชวนตี เขาเป็นเจ้าบ้านเขาเปิดพัดลมให้นักกีฬาแกเย็นๆเนี่ยแกยังไม่ชอบอีกหรอแม่รู้ตัวว่าจะ